ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอันนี้ก็คือนอกจากทำสวนแล้วนะครับ จริงๆแล้วช่องทางที่สามารถที่จะทำให้มีรายได้อีกช่องทางหนึงนะครับ ก็คือการทำออนไลน์นะครับออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นที่เราเน้นกันอยู่นะครับกล้องปีมากนะครับ แล้วก็แอปสีแดงนะครับ แล้วก็แอปสีดำนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ทั้งเพน นะครับ ยกเว้นทำสวนอย่างเลวก็ทำอย่างอื่นเพิ่มไปกันครับเพราะว่าเงินมันหาได้หลายช่องทางนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจว่า ค่าหน้าเงินมาจากการทำสวนอย่างเดียว จริงๆแล้วการทำสวนมันเป็นอ่า อากระดูกสันหลังนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นมันเป็นอาชีพเสริมที่สามารถทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยทำออนไลน์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ลงช่องต่างๆที่ผมมีอยู่นะครับ ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่พันคนเลยครับช่องสีแดงครับ มีคนติดตามอยู่ที่พันคนผมก็เลยทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็เลย อ่ะเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆที่เข้าสวนนะครับเข้าสวนนี้สวนนี้ผมถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับอีกส่วนหนึ่ง เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ ติวตัดวิวซึ่งแล้วติดแม่น้ำแต่ติดกล้องลำธารครับไม่ใช่ติดแม่น้ำติดลำธารลำธารตรงนั้นก็คือสามารถสูบน้ำนะครับออกมาฉีดต้นทุเรียนได้นะครับ อันนี้ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งเป็นบรรยากาศตัวๆไปครับเป็นแรกตอนนี้ หลายๆอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่สามารถที่ทำให้เรามีรายได้ได้นะครับใครยังไม่ทำก็ลองทดลองทำเลยครับ อันนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้นะครับ เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้เรา สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรานะครับ ลองเลยครับ ลองเลย